สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สำหรับพรุ่งนี้นะคะทุกคนเรามีภารกิจสำคัญนะคะ ที่ต้องไปทำเลยตั้งแต่เช้านะคะ ก็วันพรุ่งนี้เราจะไปรับรถใหม่นะคะ วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะรีบนอนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้รีบตื่นไปนะคะ ทุกคน คนถามมาเยอะมากว่าทะเบียนเลขอะไรจะเอาไปเล่นหวย ก็รอดูพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนว่าทะเบียนที่เราจะได้เป็นป้ายแดงค่ะ จะเป็นทะเบียนอะไรนะคะ ก็ตัวเลขก็จะมีทะเบียนเนาะพรุ่งนี้ก็รอดูแล้วกันนะคะว่าพรุ่งนี้เลขทะเบียนอะไรนะคะ ก็มีวันที่มออกรถวันที่ 14 นะคะ 14 ก็คือพรุ่งนี้นะคะ 14 พฤษภาคมเดือน 5 นะคะ แล้วก็เวลามี 2 เวลาที่คิดไว้เลิกเช้าคือ 9:09 แล้วก็เลิกบ่ายคือ 14.59 นะคะ เอาไปทำนายกันเองนะคะทุกคน Good night ค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
The next day.
มาก็วันนี้นะคะเป็นวันดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับรถคันใหม่กันแล้วนะคะ เป็นคันแรกของมมเลยนะคะ ก็คือเป็นคันแรกที่ซื้อเองนะคะ ไม่รวมคันนี้นะ ส่วนคันนี้ไม่นับนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นเงินพ่อ พ่อซื้อไว้ให้ตอนม.1 นะคะ อันนี้เราไม่นับนะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ตัวใหม่ของเราเลย เราจะนับคันนั้นเป็นคันแรกนะคะ เดี๋ยววันนี้เรากำลังจะไปเอารถกันนะคะ แต่อันดับแรกก็คือเดี๋ยวเราต้องเอารถคันนี้กลับไปจอดที่คอนโดเราอีกที่ก่อนนะคะ เฮ้ยลืมเลย เดี๋ยวเราต้องไปกดเงินก่อน เพราะว่าต้องมีจ่ายค่าทะเบียนด้วยนะคะ ทะเบียนป้ายแดงนะ เดี๋ยวไปกดเงินกันก่อนนะคะ เกือบลืม นะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนพร้อมละ จะเป็นลมร้อนมาก หนทางอีกยาวไกลนะคะ ก็จริงๆก็ดูไว้2เลิก ตอนแรกจะเอาเลิกเช้านะคะ คือ 9:09 นาทีแต่คือเลิก 9 โมงอ่ะยังไงก็ไม่ทัน เพราะว่าด้วยความที่เราต้องขับรถเนี่ยค่ะ ไปเอาไปไว้ที่นู่นเนาะที่คอนโดอีกที่นึง แล้วต้องขับกลับมาศูนย์อีก แต่คิดว่างั้นเปลี่ยนเป็นเอาเลิกเป็นบ่าย 2:59 นาทีละกัน โอ้ยทุกคนผ่านคอนโดเราด้วยเห็นไหมคอนโดใหม่เรานะคะ อยู่ตรงนั้นเห็นไหมตึกสีดำแดง ที่ตอนนี้กำลังสร้างอยู่นะคะ นี่คอนโดเราเห็นเปล่า อันนี้ก็จะเป็นคอนโดที่ใหม่นะคะ ที่อันนี้มอก็ซื้อด้วยเงินตัวเองนะคะ เป็นคอนโดอันแรกที่ซื้อด้วยเงินตัวเองนะคะ แต่เราไม่ได้จะเอารถไปจอดที่นั่นนะคะ ก็คือมันยังสร้างไม่เสร็จนะคะ แต่ตอนนี้เราจะเอารถไปจอดที่คอนโดแรกของมอในกรุงเทพนะคะ อันนั้นเป็นเงินพ่อ พ่ออีกแล้ว พ่อผู้เป็นทุกอย่างนะคะ สวยงามนะคะ นี่ ผ่านแบบชัดๆแจ่มแจ้งนะคะ
2 hours later.
ถึงคอนโดแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เอารถจอดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาของบนห้องก่อน เพราะว่าจะมาเอาลำโพงบลูทูธนะคะ ห้องอาจจะรกๆนิดนึงนะ เพราะว่าไม่ได้มาอยู่ตรงนี้หลายปีแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้ห้องก็คือทิ้งว่างไว้เลยหลังจากเรียนจบนะคะ เพราะว่าตอนที่ซื้อไว้อะคือซื้อไว้ตอนเรียนนะคะ แล้วก็คือกลัวผีเอาง่ายๆ คือกลัวผีนะคะ ก็เลยไม่กล้าอยู่หอ ก็เลยซื้อคอนโดตรงนี้ไว้นะคะ อันนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นห้องเก็บสต็อกของสต็อกเสื้อไปแทนแล้วนะคะไปเดี๋ยวขึ้นไปเอาของกัน ถึงแล้วนะคะ ก็คือรกมากดู นี่เราเอาลำโพงมาแล้วนะคะ ก็คือเขาแถมมาตอนไปซื้อนาฬิกา เดี๋ยวจะเอากลับไปใช้ที่นู่นนะคะ Z4 มารับยันคอนโดเลยนะคะ ก็ตอนนี้กำลังออกจากคอนโดเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถึงที่นู่น ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ คือคอนโดมาตรงนี้มันไกลมากทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนทางด่วนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหาของเล่นเล่น ก็ตอนนี้ก็คือถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูรถกันคร่าวๆนะคะตอนนี้เราถึงชั้น 5 แล้วนะคะ เป็นชั้นอะไรนะคะพี่สแตม
เป็นชั้นเก็บสต็อกรถที่จะปล่อยพร้อมส่งมอบครับผม
อ๋อ เดี๋ยวให้พี่สแตมนำไปดูรถเรานะคะ นี่ ทะเบียนใครไปซื้อหวยก็ <laughs> ไปซื้อนะคะ สีเทานะคะทุกคน
ลองชมภายในกันดูครับ
สีแดงมันแบบว่าโดนใจเรามาก ก็เดี๋ยวจะรอเวลาเลิกนะคะ ในการสตาร์ทนะ เดี๋ยวจะเอาลงไปไว้ที่ห้องข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเอาไว้ในห้องส่งมอบด้านล่างครับผม
เดี๋ยวรอเอกสารนะ นี่ พี่เขาเตรียมแชมเปญไว้ให้ด้วย จริงๆมีลูกโป่งมีอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ว่าช่วงนี้มันโควิดระบาดหนักเนาะเขาก็เลยเว้นตรงนั้นไว้ก่อนนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็จ่ายค่าทะเบียนรถ 6,000 ไปเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะรอรถของเราลงมาที่ห้องส่งมอบนะคะ ก็คือจากห้องสต็อกเมื่อกี้แหละที่เราพาไปดูมานะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาลงมา ส่วนค่ารถอะไรเงี้ย อันนี้ชำระไปหมดแล้วนะคะ ก็คือโอนเงินสดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือรอรับอย่างเดียวได้เลยนะคะ
A few moments later.
นี่มาแล้วนะคะ รถเรานะคะตะกี้ที่เขาลงมาให้แล้วก็เดี๋ยวรอเลิกตอนบ่าย 2:59 นาทีเป๊ะนะคะ ก็คือจะสตาร์ทรถตอนนั้นเลยนะคะ เป็นเลิกของเรานะคะ สายมูเตลูต้องมา
เขย่าเขย่าเขย่า
ก็พี่เขามาแล้วนะคะ พี่เขาจะมาให้ข้อมูลนะคะ
ตัวกระโปรงด้านหลังก็เปิดจากด้านนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นร่อง
ตั้งเป็นรูปเราได้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็กุญแจทั้งหมดนะคะจะมี4ดอกนะ ก็คือจะมี2อันนี้เนาะ แล้วก็จะมีตัวคีย์การ์ดอีกอันหนึ่ง แล้วก็ดอกที่4คืออะไรรู้ไหม คือโทรศัพท์ของเราเครื่องนี้เลยนะคะ คือถ้าเราไม่ได้เอากุญแจอะไรเงี้ยมา เราก็ใช้โทรศัพท์เราอะแตะตรงนี้ได้เลย มันก็จะปลดล็อกให้อัตโนมัติทุกคน โคตรเจ๋ง นี่นะ
3 hours later.
คือเหลือเวลาอีก5นาทีนะคะ เดี๋ยวอีก5นาทีแล้วเราค่อย move ไปตรงนู้นแบบใกล้ๆก่อนนะคะ เลิกสตาร์ทรถนะคะ ตอนนี้ก็รอข้างในก่อนมันร้อน
A few moments later.
ใกล้แล้วทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราไป standby รอในรถเลยนะคะ จะถึงเวลาแล้วไป 2:59 นาทีต้องเป๊ะนะคะ ต้องเป๊ะกดสตาร์ทตอนนั้นเลย บ่าย 2:58 เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกดปุ่มสตาร์ทกันแล้วนะ บ่าย 2:59 แล้วนะคะทุกคน
สตาร์ทได้เลยค่ะ
กดเลย นี่
เบิ้ลคันเร่ง
เสร็จพิธีนะคะ มาค่ะทุกคนตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะกลับคอนโดเราแล้วนะ นี่ สีแดงสมใจแล้วนะคะ สีมงคลของมอเอง เรามาวันนี้ออกกัน นี่
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้ก็ถึงคอนโดแล้วนะคะ ก็มีอีกของเล่นชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เรายังไม่ได้เล่นเมื่อกี้นะ ตอนแรกกะจะเล่นตอนรถติดไฟแดงนะคะ แต่ว่ามันติดแป๊บเดียวอ่ะทุกคน <laughs> เราออกมาสวนเวลาคนอื่นเขาออกนะคะ ก็เลยรถไม่ติดนะ มาเริ่มเลยนี่ กดยังไงนะลืมไปแล้ว เปิดยังอ๋อนี่ไงเปิดแล้วเปิดแล้ว นี่มีซันรูฟด้วยนะคะ และไอ้นี่มันก็เอาขึ้นยังไงนะนี่ไง อ๋อนี่ไง รับลมได้เลยนะคะ อันนี้สุดอย่างสุดแล้ว นี่นะคะของเล่นเรา ปิดยังไงวะ แล้วก็คันนี้ค่ะ มันมีไฟนีออนด้วยนะ อันนี้ก็คือได้ใจมากเป็น ambient light นะคะ แต่ว่าดูตอนนี้มันยังมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวตอนกลางคืนน่ะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูดีกว่า เขาบอกว่าสีม่วงกับสีน้ำเงินสวยใช่ไหมเดี๋ยวลองมาเปลี่ยนกันตอนกลางคืนนะคะ แล้วเดี๋ยวโหวตกันมาเลยว่าจะเอาสีไหนกันนะคะทุกคน
2 hours later.
มืดแล้วค่ะทุกคนนี่ อันนี้ก็เป็น ambient light นะคะ นี่ตรงหน้าจอใหม่ขึ้นรูปเราด้วย ขึ้นเพลงเรา เพราะเราเปิดเพลงเราอยู่นะคะ อันนี้ก็คือจะเชื่อม Apple CarPlay อะไรได้หมดเลยนะคะ จู๊กอะไรอย่างงี้ ฝั่งนู้นก็มี เอ้ย แล้วก็ไอ้ไฟเนี้ยเปลี่ยนสีได้นะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนให้ดู นี่ จะมีสีส้มนะคะ สีบอลแต่อันนี้มันมองไม่ค่อยเห็นจริงๆมันออกแบบแนวขาวๆเหลืองๆอะค่ะ อ่ะ อันนี้สีส้ม สีส้มก็จะเข้ากับเบาะนะ นี่สีขาวเลย สีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีม่วง จริงๆมอชอบไฟสีม่วงที่สุดนะคะ เนี่ยมันดูแบบ มันใช่สไตล์เรา
A few moments later.
ทุกคนก็คือถึงห้องแล้วนะคะ คือแดดร้อนมากวันนี้แบบจะเป็นลมนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวต้องหาข้าวกินก่อนเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะตั้งแต่เช้าอะค่ะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้มอด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ มีคำถามมาทายทุกคนนะคะ คิดว่าผู้หญิงคนไหนจะได้นั่งรถมอมอเป็นคนแรกนะคะ ทายกันมาเลยใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวมอจะมาอ่านว่าใครทายถูกบ้างนะคะ ใบให้ว่าไม่ใช่คนในครอบครัวนะคะ เพราะว่าพ่อแม่มออยู่เชียงใหม่เนาะมออยู่กรุงเทพคนเดียวนะคะ ลองทายกันมานะคะว่าเป็นใครนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย